ครับต่อไปมาดูข้อ สามสิบสอง กัน พิจารณาขอบโต๊ะรูปไฮเพอร์โบลาโดยยิงลูกบอลจากโฟกัสของไฮเพอร์โบลาไป ในทิศที่ทำมุม หกสิบ องศากับแนวแกนตามขวาง แล้วพบว่า ลูกบอล จะสะท้อนในทิศที่ตั้งฉากกับแนวเดิม ดังรูปนะครับ รูปจะอยู่หน้าต่อไป แล้วเส้นกำกับของทั้งสองของพาราโบลานี้ จะตัดกันเป็นมุมเท่าใด นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับยิงออกไปจากจุดโฟกัส แล้วไปสะท้อนและตั้งฉากกันนี่นะครับ เขาก็อยากรู้ว่าเส้นตั้งเอ่อเส้นตามขวางตัดกันเป็นมุมเท่าใดนะครับ ความรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับ และอาจจะต้องอาศัยสมบัติทางเรขาคณิตนะครับ ในการแก้ปัญหาโจทย์นะครับ น้องน้องก็ต้องรู้สมบัติทางออปติกของไฮเพอร์โบลาก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะเขียนลงไปนะครับ อันนี้น้องจะได้ลอกตามได้ พวกนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของ ที่เขาไปใช้ในการทำกระจกเว้าเลนส์อะไรพวกนี้นะครับ คือถ้าน้องยิงจากจุดโฟกัสของพาราโบลาไปจุดใดๆ แล้วน้องต่อแนวรังสีออกมา มันจะผ่านจุดโฟกัสอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญนะครับ ต่อไปถ้าเรามาพูดพิจารณาหนึ่งโจทย์นี้นะครับ ก็คือนั่นคือ ถ้าน้องยิงลูกบอลออกจากจุด F ไปทำมุมนะครับ หกสิบ องศา กับแนว ตามขวาง ก็จะได้ว่า ลูกบอลไปกระทบที่จุด P สะท้อน ในทิศตั้งฉากกับแนวเดิม อันนี้คือเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาใช่ไหมครับ แต่ถ้าจากสิ่งที่เราสมบัติทางออปติกของไฮเพอร์โบลาเราจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า สามารถลากเส้นต่อ จากจุด P ใช่ไหมครับ ออกไปอีกด้าน แล้วผ่านจุดอะไรครับ ก็ต้องผ่านจุดโฟกัสอีกจุดหนึ่งครับ สมมติให้เป็น F prime แล้วกันนะครับ ต่อไปน้องก็ต้องนำข้อมูล ที่โจทย์ให้นะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติที่พี่บอกไปนะครับ มาวาดรูป การวาดรูปเป็นสิ่งที่สำคัญมากของการแก้ปัญหาโจทย์ลักษณะนี้นะครับ มาดูกันเลย ถ้าพี่ให้ตรงนี้เป็นไฮเพอร์โบลาของพี่ อันนี้เราดูอันเดียวกันแล้วกัน แล้ว อืม อันนี้ก็เป็นประมาณตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นจุด F ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ F prime ของพี่ นี่คือไฮเพอร์โบลานะครับ แล้วเขาบอกว่ายิงไอ้นี่ออกไปใช่ไหมครับ ยิงไปมุมหกสิบองศา แล้วมันสะท้อนมาเป็นตั้งฉาก โดยนี่คือมุมหกสิบองศานะครับ แต่จากคุณสมบัติเขาบอกว่าจุดเนี้ย มันลากมาต่อกันได้ ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเส้นตรงมองให้มันตรงนะครับ F prime นะครับ แล้วจากตรงนี้เราก็ใส่เป็นแกนมันออกลงไปนะครับ อันนี้ก็คือจุดแบ่ง แล้วเราก็ยังมี ตรงนี้นะครับ คือแกนเส้นกำกับทั้งสองอันของไฮเพอร์โบลาของเรา ให้มุมนี้เป็นนี่ ให้มุมนี้เป็น อันนี้อัลฟา อ่ะ เตต้า นี่เป็นอัลฟา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือสอง เอ่อ อัลฟาใช่ไหมครับ เพราะนี่คือมุมตัดของเส้นกำกับ นะครับ ส่วนถ้ามองแล้วจะได้ว่าอะไร ยังจำได้ไหมว่ายังมี รูปลักษณะนี้อยู่ อันนี้เป็นความยาว B อันนี้ความยาว A แล้วจากตรงนี้ความยาวโฟกัสคือความยาว C ใช่ไหมครับ อันนี้ A อันนี้ B นะครับ ตรงนี้ที่พี่เขียนคือจุด P อันนี้ไม่งงนะครับ รูปของเรา คราวนี้เรามาลองพิจารณารูปสามเหลี่ยม P F prime และ F ดูนะครับ พี่จะได้ระยะนี้คืออะไรครับ f prime กับ f มันก็คือ สอง ซี ใช่ไหมครับ เพราะจุดนี้เป็นจุดสมมาตร คือจุดนี้ถึงจุดนี้กับจุดนี้ถึงจุดนี้มีระยะเท่ากัน ก็ได้ว่า f f prime ก็คือ สอง คูณอะไร โอ เอฟ ใช่ไหมครับ หรือคือ สอง ความยาวโฟกัสนั่นเอง นะครับ แต่เขาบอกมุมมันเป็น หกสิบ องศาแล้วใช่ไหมครับ มุมที่มันเด้งออกจาก แกนตามขวาง แล้วอันนี้ก็ต้องฉากด้วย เพราะมันเป็นเส้นตรงเดียวกัน แต่เขาบอกเด้งมาเป็นมุมฉาก ตรงนี้จะได้อะไร พี่จะได้ว่า cos หกสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ชิดฉากไหมครับ พี เอฟ ส่วน f f prime เดี๋ยวพูดง่ายๆคือ หนึ่งส่วนสอง คือ cos หกสิบ มีค่าเท่ากับ พี เอฟ ส่วน สอง ซี นะครับ พี เอฟ มีค่าเท่ากับ C เพราะฉะนั้น พี่อยากได้อะไร พี่อยากได้ พี เอฟ prime พี่ก็ใช้พีทาโกรัสหาได้ คือ f f prime กำลังสองลบด้วย พี เอฟ กำลังสอง อันนี้ก็จะออกมาเป็น f f prime คือ สอง ซี อันนี้ก็เป็น สี่ ซี กำลังสองนะครับ ลบด้วย พี เอฟ คือ c c กำลังสอง ออกมาเป็น สาม ซี กำลังสอง ใช่ไหมครับ ก็เป็น รูท สาม ซี นี่ไม่งงนะครับ พูดง่ายๆ ถ้าวาดเป็นรูปอีกรูปหนึ่ง น้องจะได้แบบนี้ ตรงนี้ของน้องคืออะไร อันนี้คือ สอง ซี ใช่ไหมครับ อันนี้คือรูท สาม ซี อันนี้คือ C แต่นิยามของไฮเพอร์โบลาคืออะไร นิยามของไฮเพอร์โบลาคือจุดอะไรก็ตามที่อยู่บนไฮเพอร์โบลานี่ ระยะทางผลต่างของระยะทางจากจุดนั้นถึงจุด โฟกัสจะมีค่าคงที่เสมอ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สอง เอ ใช่ไหมครับ จากนิยามของไฮเพอร์โบลาถ้าน้องลองพิจารณาตรงนี้ พี เอฟ ลบ พี เอฟ prime มันคือ สอง เอ ใช่ไหมครับ แต่น้องรู้แล้วว่า พี เอฟ คืออะไร คือ C อันนี้ก็เป็น c รูทสามลบหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะถอด absolute เท่ากับ สอง เอ เพราะน้องจะได้ว่า a มีค่าเท่ากับ รูทสามลบหนึ่งส่วนสองคูณกับ c นะครับ ก็คือเส้นนี้ ความผลต่างระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้ ต้องมีค่าเท่ากับสองของตรงนี้นะครับ หรือไม่งั้นน้องก็ลองดูจุดนี้ก็ได้ จุดนี้ถึงจุดนี้กับจุดนี้ถึงจุดนี้ต่างกันเท่าไหร่ครับ ก็ต้องต่างกัน สอง เอ ใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้ถึงตรงนี้เท่ากัน เหมือนกับเอา ถ้าน้องเอาเส้นนี้หักออกด้วยความยาวตรงนี้ ก็จะออกมาเป็น สอง เอ คือตรงนี้ จุดใดๆก็จะเป็นก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อ ถ้าน้องลองมองดูรูปตรงนี้ใช่ไหมครับ น้องจะได้ว่าอะไร จากรูปน้องเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับว่า a กำลังสองบวก b กำลังสอง มันจะได้ c กำลังสองใช่ไหมครับ เพราะเป็นคุณสมบัติของ พาราไฮเพอร์โบลาอยู่แล้ว จำได้ใช่ไหมครับตรงนี้ตามสูตรของมันเลย ที่เหมือนกับว่าถ้าเป็น x ลบ h กำลังสอง ส่วน a กำลังสอง บวกด้วย y ลบ b กำลังสอง y ลบ k กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ น้องจะได้ความยาวโฟกัสมีความสัมพันธ์กับ a ค่า a กับ b แบบนี้ใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆคือ เราหาได้แล้ว a คืออะไร a คือรูทสามลบหนึ่งส่วนสองคูณกับ c ใช่ไหมครับ อันนี้กำลังสอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น b กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ รูทสามลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยหนึ่ง คูณด้วย c กำลังสองใช่ไหมครับ ลองพิจารณาเจ้าตัวไส้ในตรงนี้ดูนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ส่วนด้วยสี่ ลบไปหนึ่งก็คือสี่ส่วนสี่ใช่ไหมครับตรงนี้ อืมขอโทษทีนะครับ อันนี้พอย้ายไปอันนี้ต้องเป็นลบอันนี้ต้องเป็นบวก นะครับ ต้องเป็นบวกอย่างนี้นะครับ หรือง่ายๆถ้าง่ายกว่านี้น้องลองมองตรงนี้ดู รูทสามลบหนึ่งส่วนสองถ้าพี่คูณสั่งยุคเข้าไปเป็นรูทสามบวกหนึ่ง ส่วนรูทสามบวกหนึ่งใช่ไหมครับ อืมอ๋ออันนี้ไม่จำเป็น อืม โอเคโอเค อันนี้คิดตรงๆได้เลย รูทสามลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง นี่ก็เป็นอะไรครับ สามบวกหนึ่ง ลบสองรูทสาม ส่วนด้วยสี่ใช่ไหมครับ คราวนี้ก็แทนลงต่อ ก็ได้เป็น c กำลังสองมีค่าเท่ากับ ลบสองรูทสาม c กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหมครับ ตรงนี้ แต่ว่า b กำลังสองเท่ากับ เดี๋ยวขอโทษทีนะครับตรงนี้ดูใหม่ ดูใหม่ตั้งแต่ตรงขั้นนี้แล้วกัน อืม อันนี้แทนค่า a a หามาแล้วใช่ไหมครับคือรูทสามลบหนึ่งส่วนสองคูณกับ c อันนี้จริงจริง พอพี่ทำมัน ตรงที่พี่ทำด้านนอกมันไม่ make sense นะครับ อืม อันนี้ก็ได้เป็นลบ สามบวกหนึ่งลบสองรูทสามใช่ไหมครับ ทั้งหมดส่วนด้วยสอง คูณสอง แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง นี่เท่ากับอะไร ลบสี่บวกด้วยสองรูทสามส่วนสี่ อันนี้ก็บวกสี่ส่วนสี่ เพราะอันนี้ก็จะออกมาเป็นรูทสามส่วนสอง ใช่ไหมครับ มันก็จะได้ว่า b กำลังสองเท่ากับรูทสามส่วนสอง c กำลังสอง นะครับ แล้วเมื่อกี้พี่ได้อะไรแล้ว พี่ได้ว่า เงื่อนไขตั้งแต่เริ่มต้นเรามาเราได้ว่า a เท่ากับอะไรเท่าไหร่นะครับ a เท่ากับ รูทสามลบหนึ่งส่วนสอง c ใช่ไหมครับ a กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เป็นสามบวกหนึ่ง ลบด้วยสองรูทสาม ส่วนสี่ c กำลังสองใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆออกมาก็เป็น หนึ่งลบด้วยรูทสามส่วนสอง c กำลังสอง คราวนี้กลับมาดูที่รูปนะครับ รูปต้องการหามุมนี้ มุมนี้คืออะไร มุมนี้ก็คือเท่ากันมุมนี้ครับ มุมนี้ก็เท่ากันกับมุมนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความสัมพันธ์ทางตรีโกณมิติว่า แทนของมุมอัลฟานี่มีค่าเท่ากับอะไรครับ แทนของมุมอัลฟาคือข้ามชิด คือ a ส่วน b ใช่ไหมครับ a ส่วน b นะครับ a ส่วน b มีค่าเท่าไหร่ เราได้ a กำลังสอง b กำลังสองใช่ไหมครับ ก็ลองพิจารณา a กำลังสองส่วน b กำลังสองก่อน ก็จะมีค่ากับ a ส่วน b ทั้งหมดกำลังสอง a คืออะไร a กำลังสองคือ หนึ่งลบด้วยรูทสามส่วนสอง c กำลังสอง b คืออะไร รูทสามส่วนสอง c กำลังสอง ตัดกันออกมาก็จะเหลือ สองส่วนรูทสามลบหนึ่ง ใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆก็จะออกมาเป็น สองลบด้วยรูทสาม ส่วนรูทสาม นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็แต่งต่อได้ไหมครับเป็น สี่ลบสองรูทสามส่วนสองรูทสาม ได้เป็นรูทสามลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วยสองรูทสาม นี่คือ a กำลังสองส่วน b กำลังสองใช่ไหมครับ ก็จะเอา a ส่วน b ก็ถอดรูทเลยนะครับ ก็จะเป็นรูทสามลบหนึ่ง หารด้วยอันนี้เป็นรูทที่สี่ของรากที่สี่ของสิบสอง นะครับ อันนี้คือ a a ส่วน b ก็ได้ไปแล้วว่า อันนี้ก็ได้ไปแล้วใช่ไหมครับว่า a ส่วน b มีค่าเท่ากับ รูทสามลบหนึ่ง ส่วนรากที่สี่ของสิบสอง นะครับ พูดง่ายๆเตต้าก็ใส่อาร์คแทนเข้าไป นะครับ อันนี้รากที่สี่นะครับ เพราะหามุมสองก็คูณสองเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งคำตอบ แต่ยังต้องพิจารณาอีกมุมหนึ่งเพราะว่า โจทย์อาจจะดูมุมนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ อาจจะดูอีกมุมหนึ่งคือมุมไหน เขาดูมุมนี้แล้วเขาอาจจะดูมุมนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ คราวนี้ก็ต้องหา b ส่วน a ใช่ไหมครับ น้องก็กลับไปกลับมาได้นะครับ เพราะถ้าดูอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งคืออะไร ก็คือสองของมุมนี้ ใช่ไหมครับ ก็พลิกกลับ เพราะมันคือ b ส่วน a สองอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นคำตอบนะครับ กับอีกอันหนึ่งนะครับ ครับ น้องก็ลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ